ค่ะวันนี้พี่เพนสวัสดีใต้ต้นหมากนะคะ พอดีวันนี้ค่ะ ก็ได้เลิกได้ยามสักทีมัวแต่รอกล้าพันธุ์จากที่อื่นหมากเตี้ยนะคะ วันนี้พี่เพนเลยมา ซื้อพันธุ์หมากเตี้ยจากบ้านน้าสาวนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวพามาดู เพราะว่าพี่เพนจะเอาไปเพาะเองค่ะ หลังจากที่สั่งต้นเขาเลยชวดทุกทีเลย ก็เลยมาเก็บของน้าดีกว่า ของน้าเราเยอะแยะ ก็เนี่ยมาซื้อของน้าเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวพี่เพนให้ดูนะคะ ว่าหมากเตี้ยลักษณะหมากเตี้ย เนี่ยค่ะ ต้นอ้วนใหญ่นะคะ นี่เห็นไหมนี่มันก็หลายปีแล้วมันก็เริ่มสูงค่ะ นี่ นี่คือหมากเตี้ยนะคะ พี่เพนก็ใช้วิธีสอยเลยค่ะ ใช้เคียว เดี๋ยวพี่เพนจะดึงให้ดู ใช้เคียว ก็ทลายนี้ก็จะเนี่ยได้แล้วทลายเนี้ยค่ะนี่มันใช้เคียวดึงอย่างนี้เลย เดี๋ยวดูนะว่าจะได้ไหมมือข้างเดียวอีกมือหนึ่งถือกล้องเนี่ยดูหาจังหวะก่อนฮะนี่โอ้เป็นไงสะใจมากเลย นี่ ดูดิพันธุ์ดีๆอยู่ใกล้ตัวเราเองค่ะ ตรงนี้เอง ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนเลยเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยดู หมากบ้านนะ คือนะแต่ละคนนี่จะเก่งมากๆเลยค่ะ ปลูกพวกนี้นะโหไม่อยากจะพูดเลย ไม่ว่าหมากไม่ว่ามะพร้าว เดี๋ยวพี่มันจะพามาดู อ่า ภาพโดยรวมของหมากเตี้ยปื๊ดภาพโดยรวมนะคะชืบเนี่ยค่ะ ภาพโดยรวม อันอันอันสองต้นนี้จะเป็นหมากสูงนะคะ เดี๋ยวพี่เพนชี้ให้ดูสองต้นนี้จะเป็นหมากสูงเห็นไหมตัวนี้สูงเรียวๆเลย ซึ่งปลูกพร้อมกันนะคะ เนี่ยนะบอกตัวนี้เป็นหมากสูง เดี๋ยวพี่เพนก็จะสอยแยกกันนะอันนี้จะไว้เพาะต่างหากเนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมากสูงเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นหมากสูง พอดีนะไปอยู่แต่กรุงเทพก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนอกไงก็เลยหาจังหวะไม่ได้สักที ก็ช่วงนี้ได้มาพักฟื้นอยู่บ้านเราก็เลยรีบเลย รีบที่จะมาเอาหมากกับแกเลย นี่คือหมากเตี้ย ลักษณะลำต้นก็จะเห็นว่าหมากหมากสูงอะ่ะลำต้นจะเพรียวเพรียวมากแต่หมากเตี้ย ข้อเขาจะสั้น อ้วน เดี๋ยวเป็นให้ดูนะ เดี๋ยวพาไปดูต้นที่ที่เตี้ยจริงๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือมันหลายปีแล้วเนาะมันก็เริ่มสูงเนี่ยค่ะ ลักษณะข้อของเขาจะสั้นๆเห็นไหมแต่ถ้าหมากสูงเขาบอกว่าข้อเขาจะยาวๆค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมหมากเตี้ยข้อแค่นี้เอง ข้อแค่นี้เอง แค่นี้เอง เดี๋ยวเป็นพามาดูหมากสูง ข้อแตกต่างของเขานะคะ เนี่ยค่ะลำข้อเห็นไหมนี่ข้อนี่ข้อนี่นี่นี่เป็นเนี่ยเป็นคืบเลยค่ะเนี่ย ข้อเขาจะสูง ตัวนี้ก็เตี้ยค่ะนี่นี่เห็นไหม ดูง่ายนะก็สอนให้ดูง่ายๆนะคะ แล้วก็มาดูตัวที่เตี้ยที่เพิ่งออกได้สองปีแล้วค่ะ ว่ามันจะขนาดไหนก่อนหน้านี้พี่เพนไม่ได้สังเกตค่ะ ก็เลย นะดูกระชงกระชายเยอะแยะไปหมด เนี่ยนะคะดู นี่มะพร้าวดูมะพร้าวดกมากเลย ตัวนี้จะเป็นหมากหมากเตี้ยเนี่ยที่บอกตะแกนะคะเห็นไหม ด้วยดินด้วยอะไรตรงนี้ด้วยค่ะปุ๋ยก็เยอะค่ะ เดี๋ยวให้ดู ด้วยดินด้วยอะไรตรงนี้มันปุ๋ยเยอะก็ทำให้ต้นเขาสมบูรณ์ดูดูลำต้นของเขานะคะ เนี่ยดู นี่พี่เพนต้องก้มมาเนี่ยเห็นไหมพี่เพนต้องก้มเลย ดูลักษณะข้อก็จะรู้นะเขาบอกข้อตรงนี้มันจะถี่ถี่หมากเตี้ยเห็นไหม นี่ต้นแบบนั่งได้เลยค่ะนั่งเก็บได้เลย เนี่ยค่ะยื่นมือเก็บได้เลยนี่ นี่คือหมากเตี้ยของแท้ เดี๋ยวพี่เพนจะเพาะแล้วพี่เพนก็ปลูกแยกกันนะคะแยกระหว่างต้นสูงกับต้นเตี้ย เดี๋ยวจะแยกให้ชัดเจนเลยจะได้เวลาเก็บเกี่ยวก็จะได้ง่ายด้วย ก็ได้แรงบันดาลใจจากตรงนี้แหละค่ะดูดิดูความอวบอ้วนของลำต้นเขาดู เนี่ยค่ะ ดู โอ้อ้วนจริงๆนะบอกออกลูกเมื่อ เมื่อสองปีที่แล้ว ต้อยอันนี้ออกลูกตั้งแต่สองปีแล้วบ่
นี่ไอ้สองสองปีห้อยออกลูกนะ
เออสองปีแล้วนะบอกว่าสองปีแล้วนี่ นี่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 ออกเยอะขนาดไหนนี่คือนี่ช่วงที่นาเขาเก็บไปนี่คือตรงนี้หนึ่งหนึ่งทลายนะอันนี้อีกหนึ่งทลายเห็นไหม นี่ สองทลายเห็นไหมนี่คือหมากเตี้ย โอเคค่ะเดี๋ยวพี่เพนขอไปเก็บหมากก่อนละกันเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าหมากพี่พี่เพนเพาะแล้วมันจะเกิดไหมหรือยังไงเดี๋ยวจะลงให้ดูเรื่อยๆก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ